2พฤษภาคม2561สวลีภากาพันธ์นักร้องชื่อดังเสียชีวิตเพราะกินยาก่อนนอนแล้วยาไปติดหลอดลมเช่นเดียวกับอีกหลายๆคนที่สำลักขณะทานอาหารจนเสียชีวิตวันนี้เราจะมาดูว่าเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างไรคะกรณีที่คนที่ทานอาหารแล้วก็มีอาหารติดคอหายใจไม่ออกนะคะมันจะเกิดจากอะไรแล้วก็เกิดกับใครบ้างคะ ก็เข้าใจตัวพื้นฐานนิดหนึ่งฮะส่วคอเราเนี่ยนะฮะด้านหน้าก็จะมีหลอดลมนะฮะด้านหลังเนี่ยเป็นหลอดอาหารถ้าเราพูดไอ้ตัวฝาปิดนะฮะมันจะมันจะเปิดเพื่อให้เสียงออกมาได้เวลาเราคืนอาหารเนี่ยฝาเนี่ยจะปิดมอนฝาทางขยะแหละครับเพื่อที่ให้แยกระหว่างอากาศกับอาหารออกจากกันอันนี้บางครั้งบางคราวเนี่ยทำสองภารกิจไปพร้อมกันกินไปคุยไปนะเพราะฉะนั้นมันจะงงนะฮะตัวกล่องเสียงก็เปิด นะอาหารก็ลงไปอันนี้เนี่ยอาการส,สำลักมีอาการอาหารหรือสิ่งแปลกปลอมติดคอรหรือหลอดลมคือการที่อาหารไปติดที่หลอดลมซึ่งอยู่ด้านหน้าหลอดอาหารเวลาเรากลืนอาหารจะมีฝาปิดหลอดลมไว้แต่ถ้าคุยไปทานไปฝาปิดอาจจะเปิดออกจนทําให้อาหารเข้าไปติดในหลอดลมได้จึงเกิดอาการไอสำลักหายใจไม่ออก ถ้าช่วยไม่ทันภายใน4นาทีก็จะทำให้สมองขาดเลือดและเสียชีวิตได้ในที่สุดค่ะคุณหมอคะถ้าหากว่ามีอาการสำลักแล้วก็อาหารติดจอดลงแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างคะคือถ้าสติยังดีเนี่ยวิธีดีสุดคือไอออกไปไอออกไปแล้วก็จะลุกขึ้นมาแล้วไอพยายามพยายามไอให้แรงนะไอให้แรงทีนีนต้ตั้งสติ สตินี่สําคัญจะตกใจเพราะยิ่งกลัวนี่ยิ่งทาให้หายใจแรงบอกนี้จะโกนกว,ว่าก็จะยิ่งติดด,ดื่มน้ำดีไหมคะไม่ควรเลยเไม่ควรดื่มน้ําในช่วงนี้อ,อย่าไปทุบหลงทุบหลังยืนดีๆสมมุติถ้าไปปั๊บมาถึงทุบหลังเลยเนี่ยไอเนี่ยเสียดภาพมันอาจจะลงไปมากขึ้นให้เขาพยายามไอเองแล้วก็ไม่ให้ดื่มอะไรตั้งสติดีทีอาหารติดคอ ถ้าเกิดคาว่าไอออกไปได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไอออกไปไม่ได้เนี่ยมีวิธีช่วยเหลือวิธีการนะครับก็อย่างนี้จะเข้าไปด้านหลังนะครับแต่ต้องบอกให้ผู้ป่วยเนี่ยหรือผู้ที่เสพอาหารติดเนี่ยอย่าตกใจนะครับแล้วก็เข้าไปเนี่ยเราจะมีตำแหน่งสะดือนะฮะด้านนี้คือลิ้นปีนะครับเราก็จะให้มือเนี่ยเราอยู่ระหว่างสะดือกับลิ้นปีนะแล้ววิธีการเนี่ยคือดึงขึ้นนะครับเหมือนกับเราอุ้มขึ้นรู้สึกเลยใช่ไหมครับรู้สึกเพราะอันนี้เนี่ยมันจะเกิดแรงกระชากนะ อันนี้นออกกระชากช่างนี้เราทำซ้ำนะทำซ้ําเป็นระยะระยะประมาณสองหรือสามครั้งสีออะะ่ห้าครั้งครับมันก็จะเกิดการกระแทกอะไรอย่างเงี้ยลมมันก็จะดันออกมาทําให้กระบวนการไอเนี้ยมาเศษอาหารออกมาได้ถ้าอยู่คนเดียวถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยเราเราคงดันตัวเองไม่ได้ก็จะมีวิธีช่วยเราจะใช้เก้าอ,อี้นะครับ ้เนี่ยหลักสําคัญของเราก็ลักษณะเดียวกันคือถ้าตรงกลางตัวนี้สะดือตัวนี้คือลิ้นปี๋เราก็จะท้าตัวเราลงไปตรงนลักษณะอย่างนี้นะแล้วเราใช้วิธีการกระแทกไมได้ยินเสียงผมไหมครับรอ,ม,อ,อม,มมันออกมาเลยเพราะว่าโดนดันอย่างแรงแรงดันจากข้างในเนี่ยเศษอาหารมันจะหลุด ปกติก็จะประมาณสักสี่ห้าครั้งก็มักจะหลุดลนะด้วยการไอ <c oughs> อันนี้ถ้าศูนย์ไม่หลุดจริงๆเนี่ย <c oughs> ก็มีวิธีถ้าช่วยอีกอันหนึ่งเนี่ยคือการช่วยด้วยการตบนะครับ <c oughs> แต่ว่าเราจะให้คนไข้โทษนะครับ <c oughs> ก็จะต้องเอ็นตัวมาด้านหน้านะฮะ <c oughs> แล้วเราตบเนี่ยบริเวณกลางหลังนะกลางสะบัก <c oughs> พอตบเนี่ยมันจะทําให้เกิดการสั่ง การสะเทือนของเศษอาหารร่วกับคนไข้ที่ไอออกไปเนี่ยจะต้องพยายามไอด้วยไอด้วยมันก็จะหลุดเพราะว่าการเคลื่อนทนี่ต่อยมันก็จะหลุดออกมาไนดะ้วิธีป้องกันเพื่อไม่ให้อาหารติดหลอดลมคือต้องมีสติในการรับประทานอาหารไม่พูดไปทานไปหรือหั่นชิ้นอาหารให้เล็กลงไม่เดินหรือวิ่งขณะทานอาหารก็จะช่วยป้องกันให้เรารอดชีวิตได้ค่ะ ือการช่วยชีวิตตัวเองในวินาทีชีวิตหากว่าอาหารสิ่งที่หลอดลงค่ะ